คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ ว้าว อ่ะ มาสำหรับวันนี้ นี่ เปิดกลุ่มให้ดูเลยอยู่กับผมในช่วงแจ็คพอตไทม์นะ เออ นี่นะครับนะ ไอตัวแสบเขาบอกให้ลุยสาวถ้ำก็เลยมาจัดกันหน่อย มาครับกับคุณจ้างมันเตอร์นะ แจ้งเข้ามาก็คือบ่ายสามยี่สิบห้าถึงบ่ายสี่โมงครึ่งนะครับ ก็มีสาวถ้ำแมวแปะกิเลน โอ้โห เกมฮิตเกมฮอตทั้งนั้น อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มกันหน่อย อันนี้คือ เนี่ยผมเล่นไปก่อนหน้า อุ้ยแต่ลืมบอกนะ ตอนนี้ผมมีไอช่อง วี สอง แล้วนะครับ นะ เอาไว้ลงคลิป เผื่อช่องนี้มันเป็นอะไรไปนะ มา มาดู เขาบอกให้ลุยสาวถ้ำเราก็มาลุยกัน วันนี้น้องสาวถ้ำจะเป็นยังไง พกทุนมาสองร้อยห้าบาท
Okay.
สองร้อยนั่นแหละ ห้ามันคือไปไป เหมือนเดิมนะเบ็ดแปด อุ้ย โอมาดีสิบไหม โอ้โห โอ้ย ยังไง <laughs> ไอ้ยา โอ้โห เงียบกิ๊บ สวยครับผัก ไอ้ม่วง อุ้ย ผิดช่องว่ะ ได้เคอยู่ ยังไง โอ้โห เฮ้ยดูดิ โอ้ ไม่น่ารอด เหลือร้อยหนึ่ง อุ๊ย ไม่แน่ มันมีพลิกแพลงได้นะ น้องสาวถ้ำ อุ้ย แต่มันมีหลายจังหวะนะ ที่มันควรจะเข้าอ่ะทุกคน คือมันควรจ่ายแต่มันแบบ มันไม่จ่าย อุ้ย ดอกนี้เก้าสิบหก ไอ้น้ำเงิน สวยครับ โหดจัด ยังไงต่อ ได้สิบ ไอ้ม่วง เอ ได้ สวยครับ ผักไหมกูขอ อู้ได้ผัก เจ็ดร้อยยี่สิบ scatter ขอร้อง scatter อุ้ยยังได้สิบ มาดิ เอ เค เอ เค อุ้ย ได้อยู่ โอ้โห สิบมึงจะลงมาหาป้ามึงเหรอ โอ้ โอ้โห ทุนเพิ่ม ไป จัดไปเป็นสิบสอง ซื้อ ซื้อดีกว่านะ เดี๋ยว โอเค มา จัดไปห้าว ซื้อเบ็ดยี่ พันหนึ่งหมดตูด มาดูดิ งัดข้อกับสาวถ้ำนะ เขาบอกซื้อมันเกลือ ไม่ฟัง เดี๋ยวก่อน ไอ้เหี้ยเดี๋ยว อุ๊ย ขอร้องนะ ถ้ามาอย่างนี้คือจะมาโบะสุดท้ายใช่ไหม สวยครับ เค โอ้โห วายไม่แตก ยังไง อุ้ย เดี๋ยวก่อน อีกสองที่ โบะสุดท้ายใช่ไหมเพื่อน ยังได้คิว สิบมา สิบ อุ้ย ยังได้เจ สิบเค อุ้ย สัส เดี๋ยวก่อน ไอ้เหี้ย กูซื้อพันหนึ่งได้ร้อยสิบแปด มาเอาให้จบ มา โคตรเหี้ย อย่าซื้อนะทุกคน โอเคไปจบจบไป เออ จบไปซะ อุ้ย อย่าฉุดรั้งฉันไว้ อุ้ยกูฟื้น สามร้อยแปดสิบห้า ฟื้นเฉย โอ้ บาริ จัดเบ็ดยี่ มา ถ้าไม่ให้ก็ฆ่ากูซะ ยังไง เออ เค เจ โอ้โห มาดิ โอ้ย เฮีย เหมือนเลี้ยงไข้อีกแล้ว อุ้ย ได้อยู่ครับ มา เจ เค ชมพู อืม ยังไงเพื่อน โอ้โห เหลือร้อยกว่าบาท อุ้ย scatter อย่างน้อยได้ผักวะ โอ้ย เอาดิ แก้มือเมื่อกี้ เจ็บช้ำ มาดิ ยังไง สวยครับ ยังต่อ อุ้ย scat โอ้ มาดิ scatter หกตัว เอาให้สะสมที่มันทำกับเรา โอ้โห คิว ว้า ยังไงเพื่อน เออ ขัดดวงก็แล้ว สิบมาสิบพัก ยังได้สิบ ไอ้น้ำเงิน อุ้ย ดอก ไอ้สักเก้าร้อย เอาดิ ผักมา ฆ่าแม่ง ไอ้สัตว์ เออ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก เออ มันต้องงี้ดิ โอ้ ซื้อไม้พันให้กูร้อยสิบแปด โอ้โห เงียบกริบแล้วนะ ยังไง อีกทีนึง โอ้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก โอ้ อันนี้เล่นในช่วงแจ็คพอตนะ คิดดูว่าถ้าอยู่นอกช่วงนี้จะเป็นยังไง ตอนนั้นเคยได้เปิดเดียวนะ เปิดยี่สิบนี่ละมั้งใช่ปะ ที่ได้เกือบหมื่นอะ แล้วดูตอนนี้นี่ได้ฟรีหกตัว ได้พันกว่า อุ้ย อุ้ย ถ้าเข้าอีกกูจะให้อภัยมึง โอ้โห งก งกไม่พอหรอกเก่งอีก ยังไงเพื่อน ไอ้ม่วง ไม่ได้เจ เค อะไรวะ จัดเบ็ดสี่สิบเลยนะทุกคนครับ นะเดี๋ยวลองอีกสักหน่อย จะได้หรือเปล่า หรือเราจะเอาแค่พันหนึ่ง อุ้ย มาดิ หักไหมอืม ยังไง เชี่ย เอาแล้วไง กูสู้ตายมา ไม่ให้ก็ไปซะ นี่ลดมาเหลือยี่ <laughs> ไม่กล้าเสี่ยง ยังไง โอ้โห ยังได้อยู่ยี่สิบแปด เอไหม อืมดูมันดิ เค ไอแดง โอ้ อืม เกินเบอร์นะ มาเบียร์สี่สิบไปเลย แลกไป โอ้ยสามตัว จะว่า ถึงปากจะบอกว่าแลกแลกแต่ก็หวังนะ หวังให้มันโบ๊ะจังหวะสุดท้าย ยังไงเพื่อน โอ้โหไอ้เหี้ย เงียบกริบ โอ้โห มา อุ้ย ไอ้สัส ห้าตัว ตัวที่หก มาปะ โอ้ย ถึงพันกูพอ นะเกลือสุดๆเนี่ยน่าจะถึงอยู่เจ็ดร้อย โอ้ยมาดีร้อยยี่สิบแปด สิบ โอ้โห เบ็ดสี่สิบนะ ยังไงพวก ได้อยู่เคไอแดง ยังไง โอ้ ผัก ยังได้สิบ คิวมา โอ้โห อะไร อุ้ย โอ้ ไอแดงพันสี่ โอ้ย พอแล้วกูไม่เอาแล้ว จบตานี้ สองพันหนึ่งร้อยบาทท้วนๆ พอเลิก โอ้ โกงตายมาหลายรอบนะ จะหมดจะหมดนะ ตั้งแต่ซื้อรอบแรกไม่หมด โอ้ย สาวทำ อะ พอแล้วนะครับ พกทุนมาสองร้อย กำไรสองพันสอง พอเลิก โอ้โห นึกว่าจะไม่รอดตั้งแต่ ซื้อฟรีแรกแล้วนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวก่อนจากผมฝากกลุ่มแล้วก็ฝากช่องสำรองผมไว้หน่อยนะครับ นะ กับ เจ็ดจะย่อง ซี เอช นะครับ ช่องนี้นะ เออ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ดีกว่า แล้วก็ฝากกลุ่มไว้หน่อยนะครับ หากใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่มแจ็คพอตไทม์นะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป เป็นคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดเอาไว้นะครับ แล้วก็หากใครที่เข้ามาดูมาชมเกิดชอบใจถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ อุ๊ย ไม่แน่อาจจะเข้ามาอยู่นะ <laughs> ถ้ามันไม่ค่ำเกินไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ